ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับการรวมไฟล์ PDF หลายไฟล์เข้าด้วยกันนะครับ จากตัวอย่างแอดจะได้เปิดไฟล์ PDF ที่แอดได้ จะทำการรวบรวมนะครับ อันนี้ก็คือไฟล์ทั้งหมดมีทั้งหมด 16 ไฟล์ ซึ่งเป็นไฟล์ PDF แต่ละไฟล์ อย่างเช่นไฟล์แรกนะครับก็จะเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีไฟล์ที่ 2อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ไฟล์ที่ 3 อันนี้เป็นกระดาษแนวตั้งขนาด A4 อันนี้ก็เป็นไฟล์แบบนี้ ส่วนไฟล์นี้ก็จะเป็นทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับของกระดาษ อันนี้ก็เป็นแนวนอนนะครับ ซึ่งแอดได้ทำการเรียบเรียงไว้แล้วนะครับ เราก็ทำการเรียบเรียงไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่เราต้องการที่จะรวมให้เป็น ไฟล์เดียวกันนะครับ จากตัวอย่างจะเห็นทั้งหมด 16 ไฟล์ เราจะทำการ รวมให้เป็นไฟล์เดียวกันนะครับ ตั้งแต่ปกจนถึงสุดท้ายเลยนะครับ ให้เป็นไฟล์เดียวกัน มีทั้งกระดาษแนวตั้งแนวนอนผสมกันไปนะครับ ตามรูปแบบของแต่ละเอกสาร อันดับแรกให้เราเข้าโปรแกรม Google Chrome นะครับ ซึ่งเป็น เว็บไซต์สำหรับรวมไฟล์ PDF นะครับ ภายใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์สำหรับเข้าไป ยังเว็บไซต์รวมไฟล์ PDF นะครับ เมื่อเข้าไปแล้ว คลิกที่ตรงนี้ นะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ลงตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็จะพบว่าตรงนี้ครับ รวม PDF แล้วเราก็คลิกที่รวม PDF นะครับ ก็จะเข้าสู่ หน้าตาเว็บไซต์รวมไฟล์ PDF ให้เราเลือกไฟล์ PDF นะครับ คลิกเมาส์ลงไป ทีนี้เราก็ไปหา ไฟล์ต้นฉบับนะครับในทีนี้แอดจะอยู่เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ Desktop มีทั้งหมด 16 ไฟล์ ถ้าเราต้องการรวมไฟล์แต่ละไฟล์นะครับ ก็คือ Ctrl A นะครับ คลิกลงไปก่อนให้ถูกไฮไลท์ที่ไฟล์แรก เสร็จแล้ว Ctrl A ก็คือเป็นการเลือกทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ไฟล์แรกจนถึงไฟล์สุดท้าย หรือต้องการ รวมไฟล์เฉพาะนะครับ เราก็คลิกไฟล์ที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็กดแป้น Ctrl ค้างไว้ที่คีย์บอร์ด แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์อื่นๆนะครับ ที่เราต้องการ แต่จากตัวอย่างแอดจะทำการรวบรวมไฟล์ทั้งหมดนะครับ ก็คือตั้งแต่ไฟล์ที่ 1 จนถึงไฟล์ที่ 16 ก็ Ctrl A ได้เลย เสร็จแล้วก็คลิก Open ไฟล์ทั้งหมด 16 ไฟล์ก็จะถูกโหลดเข้าไปยังในเว็บไซต์นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เขาก็จะมีแสดงให้เราดูคร่าวๆนะครับ ทั้งหมด 16 ไฟล์ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ รวม PDF คลิกลงไป เขาก็ทำการอัปโหลดไฟล์ทั้งหมด 16 ไฟล์ เข้าไปในเว็บไซต์ รออัปโหลดได้ 100% นะครับ พอโหลดเข้าไปแล้วเขาก็จะรวมเป็นไฟล์เดียวกันนะครับ ทั้งหมด 16 ไฟล์ ตอนนี้รวมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกที่ดาวน์โหลด PDF ที่รวมไฟล์แล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาในการดาวน์โหลดประมาณ 5-6 วินาทีนะครับ ขนาด 9.8 เมกะไบต์ คลิกที่ตรงนี้นะครับ Show in Folder เราก็จะได้ไฟล์ที่เรา merge ก็คือรวบรวมเป็นไฟล์เดียวกันนะครับ เราสามารถ Copy นะครับ Ctrl C หรือเราจะคลิกขวาแล้วเลือก Cut ก็ได้นะครับ ตัดออกไป แอดจะตัดออกไปไว้ที่ด้านเดสก์ท็อปนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Paste อันนี้ก็คือไฟล์ที่เราทำการรวมแล้ว เราอาจจะคลิกขวาแล้วก็ rename นะครับ เปลี่ยนชื่อ แล้วก็พิมพ์ตั้งชื่อใหม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเราลองเปิดดูไฟล์ที่เราทำการรวมเรียบร้อยแล้ว ดับเบิลคลิกขึ้นมา เขาจะเปิดไฟล์ที่เรารวบรวมนะครับ มีทั้งหมด 90 หน้า ตั้งแต่หน้าแรกนะครับ นี่คือไฟล์ที่ 1 ไฟล์ที่2เนี่ยครับเขาก็จะเรียงลงไปเรื่อยๆ ทำการรวมไฟล์เป็นไฟล์เดียวกัน มีทั้งกระดาษแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ตอนนี้แอดจะได้เปิดคร่าวๆนะครับ เป็นแนวตั้ง ตอนนี้ก็จะมีแนวนอนผสมด้วยนะครับ ก็จะมีรูปแบบกระดาษแนวตั้งแนวนอนผสม ขึ้นอยู่กับไฟล์ต้นฉบับที่เราทำการเรียบเรียงไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในการรวมไฟล์ PDF นะครับ สามารถเข้าไปที่ใต้คลิปนี้นะครับ จะมีลิงก์ให้เข้าไปยังเว็บไซต์รวมไฟล์ PDF แล้วก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ